สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูประโยชน์ของกล้วยกันนะครับ กล้วยนะครับ มันมีประโยชน์มากมายนะครับ อันที่หนึ่งเลย มีสารอาหารวิตามินและแร่ธาตุ ซึ่งจะช่วย ในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับชะลอวัย ป้องกันโรคต่างๆได้นะครับ กล้วยเราเยอะเราก็ นำมาตากได้นะครับ ครับอันที่สองนะครับ แก้ท้องผูกนะครับ เพราะในกล้วยมีเส้นใย มีกากอาหารที่มากนะครับ แล้วก็ 3 ช่วยควบคุมน้ำหนักนะครับ ในกล้วยตาก จะมีกากใยสูงนะครับ มีคุณค่าทางอาหารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต เช่น กลูโคสฟรักโตสและซูโครสนะครับ ช่วยให้เราอิ่มท้องได้นานนี่ครับกล้วยตาก อันที่4นะครับช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะครับ ในกล้วย จะมีสารอาหารนะครับ ที่เป็นสื่อประสาท หรือว่าอาหารสื่อประสาทสารสื่อประสาทนะครับ ที่ช่วยให้เราอารมณ์ดีทำให้เรา นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้นะฮะทำกล้วยตากนะครับ กล้วยเราเยอะแล้วก็ มาทำกล้วยตากกันนะครับ ก็ ข้อมูลนี้นะครับ เรานำมาจากเพจกล้วยตากนะครับ กล้วยเยอะก็ กินไม่หมดก็มาทำกล้วยตากกันนะครับ